สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ประสบการณ์หลอนก่อนนอน รายการที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ความเงียบที่ไม่เคยว่างเปล่า ถ้าคุณกำลังนอนอยู่คนเดียว เปิดไฟไว้บ้างก็ดีนะครับ เพราะเรื่องคืนนี้อาจทำให้คุณลังเลที่จะเหลือที่นั่งว่างข้างตัว คืนนี้เราได้รับเรื่องเล่าจากคุณมินตรา หญิงสาวจากจังหวัดเชียงราย ซึ่งส่งประสบการณ์สุดหลอนในชีวิตของเธอมาให้กับเรา กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 7 ปีก่อน ตอนที่เธอต้องเดินทางไกล โดยรถทัวร์กลางคืนครับ เรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อว่า เพื่อนร่วมเดินทาง ลองฟังแล้วจินตนาการไปพร้อมๆกันนะครับ ย้อนกลับไปในปี 2561 คุณมินตราเป็นนักศึกษาปี 4 ของมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงราย วันหนึ่ง มหาวิทยาลัยให้เธอลงมากรุงเทพเพื่อเข้าอบรมที่กระทรวง เธอเดินทางด้วยรถทัวร์เที่ยวเวลา 18.00 น เธอเลือกที่นั่งแถวหลัง เพราะเงียบดีและไม่มีคนจองครับ แต่แล้วรถกลับยังไม่ออกตามเวลา จนเกือบ 6:15 คุณมินตรา เธอเลยลงไปซื้อขนมหน้าสถานี แล้วกลับขึ้นมา ตอนนั้นเอง เธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ใส่เสื้อกันหนาวสีเทาเก่าๆ นั่งก้มหน้า กอดกระเป๋าเงียบๆ แบบไม่แม้แต่จะขยับเลย และพนักงานก็เดินมาแจกขนม พอถึงเธอก็ยื่นขนมให้ตามปกติ แต่กับหญิงสาวคนนั้น กลับเดินข้ามไปเลย ไม่แจก ไม่พูด ไม่แม้แต่จะเหลือบมองเลยครับ คุณมินตรารู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ใส่ใจมาก เธอเสียบหูฟัง แล้วหลับไป แต่แล้ว เธอสะดุ้งตื่น เพราะเหมือนมีใครกำลังมองเธอ มองไปฝั่งตรงข้าม ที่นั่งว่างเปล่าครับ เธอคิดว่า หญิงสาวคนนั้นคงเข้าห้องน้ำท้ายรถ แต่พอหันไปมอง เงากระจกหน้าต่างข้างตัว เธอเห็นเงาของใครบางคน นั่งอยู่ตรงนั้น หันกลับไปอีกที หญิงสาวคนนั้น กลับมานั่งที่เดิมแล้วครับ ในท่าเดิมเป๊ะ นิ่ง เงียบ ก้มหน้า เหมือนไม่เคยลุกไปไหนเลย เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจคิดไปเอง แล้วก็เผลอหลับอีกครั้ง แต่แล้ว เธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคน มานั่งข้างๆเธอ พอลืมตา หญิงสาวคนนั้น นั่งอยู่ติดเธอเลยครับ ไม่พูด ไม่มอง ไม่แม้แต่จะขยับ และก็มีเสียงสะอื้นเบาๆก็ดังขึ้น เธอกำลังร้องไห้ข้างๆคุณมินตราเลยครับ คุณมินตราเลยหันไปจะถามว่าเป็นอะไร แต่ก่อนจะพูด เสียงสะอื้นนั้น ค่อยๆกลายเป็นเสียงหัวเราะในลำคอ เธอทนไม่ไหว พูดออกไปว่า คุณคะ เบาๆหน่อยได้ไหมคะ หนูจะนอน ชายที่นั่งเบาะหน้าหันกลับมามองแบบงงๆ เขาคงได้ยินแต่ไม่รู้ว่าคุณมินตราพูดกับใคร หญิงสาวคนนั้นก็เงียบไปทันทีเลยครับ เวลาตีหนึ่ง รถได้จอดปั๊ม คุณมินตราก็ได้ลงไปเข้าห้องน้ำครับ เธอพยายามมองหาหญิงสาวคนนั้น แต่ไม่เจอเลยครับ เลยไปถามพนักงานว่า ผู้หญิงที่นั่งข้างๆหนูไปไหนคะ พนักงานทำหน้างงๆ ก่อนจะตอบว่า ไม่มีนะคะ น้องนั่งคนเดียวมาตั้งแต่เชียงรายเลยค่ะ เธอแทบพูดไม่ออก จึงรีบไปถามชายที่นั่งเบาะหน้า พี่คะ หนูพูดว่าเบาๆหน่อย พี่ได้ยินไหมคะ พี่ผู้ชายเขาพยักหน้าแล้วตอบว่า ได้ยินครับ แต่นึกว่าหมายถึงพี่ เพราะเขาไม่มีใครนั่งข้างน้องเลย คุณมินตรากลับไปนั่งที่เดิม ดึงผ้าห่มคลุมตัว คิดในใจว่าอาจฝัน อาจละเมอ แต่แล้ว เสียงสะอื้นเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอหันไป แล้วก็เจอหญิงสาวคนนั้น นั่งข้างเธออีกแล้วครับ เธอไม่พูดอะไรอีก แค่หลับตาแน่น และภาวนาในใจว่า อยากได้อะไร บอกดีๆเถอะนะคะ หนูจะทำบุญให้ แล้ว เสียงหนึ่ง ก็กระซิบข้างหูเธอ จริงเหรือ คุณมินตรากลั้นใจตอบว่า จริง แล้วเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้น ก่อนจะหายวับไป <laughs> พอถึงหมอชิต คุณมินตราเธอรีบลงจากรถ แต่ก่อนลง เธอได้เผลอหันไปมองที่นั่งของตัวเอง หญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ตรงนั้น และมองลงมาผ่านกระจก เงียบๆ และพนักงานก็เดินเข้ามาหาเธอ แล้วพูดกับเธอเบาๆว่า น้องก็เจอใช่ไหม คุณมินตราได้แต่พยักหน้า พนักงานก็พูดต่อ พี่ขอโทษนะ วันนั้นพูดไม่ได้ คนจะตกใจ ผู้หญิงคนนั้น เคยนั่งอยู่ที่ที่น้องนั่ง แล้วหัวใจวายตายคารถ ไม่มีญาติ ไม่มีใครรับศพ ทำพิธีให้หลายครั้ง แต่เธอก็ไม่ยอมไป คุณผู้ฟังครับ ผู้หญิงคนนั้น เธออาจจะยังรอใครสักคนอยู่ที่เบาะหลังนั่น เพื่อพาเธอไปถึงปลายทางที่แท้จริงของเธอ เพราะสำหรับเธอแล้ว หมอชิต อาจไม่ใช่ที่สุดท้าย และนี่คือประสบการณ์หลอนก่อนนอนคืนนี้ ก็ต้องขอขอบคุณคุณมินตราด้วยนะครับสำหรับประสบการณ์หลอนๆ หากคืนนี้คุณผู้ฟังจำเป็นต้องเดินทางด้วยรถทัวร์ลองมองดูที่นั่งข้างๆคุณให้ดีนะครับ บางครั้ง ที่ว่าง ก็ไม่ได้ว่างเสมอไป ขอบคุณที่รับฟัง คืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์แต่อย่าหลับลึกนักนะครับ เพราะคุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียว สวัสดีครับ